ครับริมรางเดอะซีรีส์นะครับ วันนี้ก็ มาดูพี่ดักปลานะครับ
ดักปลาครับดักปลา
ครับ อันนี้เป็นที่ดักปลาแบบใหม่แล้วครับ
ครับครับเป็นต่งของภาษาอีสานเขาเรียกว่าต่งที่ดักปลาเขาเรียกว่า ต่ง
อืม
เอาไว้รองปลา
อืม
เนี่ยลักษณะจะมีอย่างนี้ครับลองเข้าไปดูครับผม ลักษณะของต่งนะ
ครับ
จะเป็นปากที่ ได้รับน้ำเข้าไปแล้วทีเนี้ยปลาครับ ปลาเขาจะไหลเข้าตรงนี้นะ
อ๋อ
น้องปลาเขาจะไหลเข้าตรงนี้ครับแล้วก็จะเลยเข้าไปนู่น
อ๋อ อืม
เดี๋ยววันไหน ที่เก็บปลาเดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูอีกทีเราวันนี้เราถ่ายคือว่า
อืม
เป็นดักไว้ก่อน
อืมครับผม
จะเป็นดักสมัยใหม่
คืออันนี้เป็นที่ดักปลาแบบ
ครับ
สมัยใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยมันดูมันเหมือนมีลวดมีอะไรเป็นกลมแ
ใช่ครับ ใช่ใช่เป็นดักสมัยใหม่ครับ
บบ มาตรฐานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่อันนี้ดูแล้วนี่น่าจะยังไม่มีปลาติดนะเนี่ย
ยังครับเพราะว่าเพิ่งเอาลงครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำหลากกว่านี้ด้วย
ไม่อันนี้คืออันนี้เราติดยาวเลยใช่ไหมเนี่ยครับ
ก็
ไม่ออกใช่ไหมครับ
กะว่า เราก็ มาดูเรื่อยๆว่ามีหลีดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ไม่แต่ว่า เราไม่ออก
ไม่ออกครับ
อ๋อคือนี่แบบดักคือว่ายาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ดูแล้ว
โอเคนะครับท่านผู้ชม
สักเดือนหน้าน่าจะ ผมว่าน้ำก็เริ่มหลากแล้วนะ
อ๋อถ้าน้ำหลากนี่คือเราต้องมาปรับขึ้นอีก หรือว่าไม่ต้อง
ต้องปรับขึ้นอีกครับผม
อ๋อเพราะว่าน้ำมันสูงขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ จริงๆถ้าริมรางถ้าทันตอนน้ำทันไหมตอนที่ว่าน้ำหลาก ตอนนั้นริมรางเรา
ทันขึ้นมาข้างบนเลยครับตรงนี้
เนี่ยไปหมดนะครับตรงนี้
ตรงนี้คือหัวครับเนี่ยถ้าเรานั่งอย่างนี้คือจมเนี่ยครึ่งตัวตรงเนี้ย
ก็ไป
<laughs> ครึ่งตัว
ใช่ใช่นี่คือตัวนี้คือท่วมไปหมดครับ
อืม
นี่คือท่วมหมดนะครับ
ครับครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูที่ที่สองกันครับ
ครับผม โอเคเดี๋ยวดูที่สองกันนะครับโอเคครับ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 
ครับครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณริมรางเดอะซีรีส์นะครับพี่เบิร์ดนะครับพี่เบิร์ดริมรางนะครับผม วันนี้แกใส่เครื่องอุปกรณ์พิเศษมา <laughs> ครับ
ครับครับเราไปหาปลาครับวันนี้
บ้านๆนะครับบ้านๆ
ที่ผมเนี่ยที่ว่า
สวัสดีครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ว่าจะมาดักกันนะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไร น้ำก็เริ่มเข้าท่อแล้วนะครับ
เดือดเลยครับ น้ำเริ่มมาแล้วครับ
น้ำเริ่มมาแล้วครับผม
พอเริ่มแรกนี่น้ำจะอยู่ประมาณแค่ระดับล่างๆนี่นะเนี่ยแสดงว่าน้ำเริ่มขึ้นแล้วเพราะว่าฝนเนี่ย ตกมากนะครับในระยะวันสองวันนี้นะครับนะ
อืม อืม
เริ่มมีปลาเริ่มอะไรเข้ามาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู ลอกหรือว่าเราที่เราใส่ไว้เอาไว้กินในเฉพาะริม สมาชิกของริมรางนะครับ
ไปแล้วครับวันนี้พี่เราจะพาไปหาปลากันนะครับ วันนี้นะครับ โดยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับ รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ทางลำบากมากเลยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ นะครับ ไปแล้วครับผม ครับ ดูครับเส้นทางครับ เส้นทางครับ
ทางวิบาก
เส้นทางวิบากมากเลยนะครับ
น้ำเต็มเลย เราต้องลุยนะ เดี๋ยวลุยไปด้วยกันครับผม
ครับครับ อันนี้คือผมต้องลุยเองใช่ไหมครับ
ต้องเดินด้วยครับเพราะว่าน้ำลึกมากน้ำลึกมาก
อ๋อเดินใช่ไหมอ๋อ
ครับ
โอเคครับ โอ้โหครับ ลำบากมากเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆไม่อยู่ในเมืองไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้โห ตากล้องก็ <laughs> เละเลยครับ ตากล้องเละเลยนะครับ <laughs> ครับ โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ
ควรขึ้นเลย ควรรถขึ้นเลย
เดี๋ยวถ่ายไปเลยเนาะ ไม่ต้อง
ขึ้นรถเลยครับ
แล้วก็ไปกับ
ไป
บรรยากาศ พาไปดูบรรยากาศเลยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดู นี่คือริมรางครับผมนี่ตรงนี้ข้างๆริมรางนะ
อันนี้จะเป็นบริเวณข้างทางรถไฟนะครับ
ครับ
โอเค ตอนนี้กำลังเตรียมจอดรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้ที่เราดักเขาเรียกดักยังนะดักไส้ป่ะยังดัก
ดักไส้
อันนี้ไส้ป่ะ อ๋อ ดักไส้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลาเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ
เป็นครั้งแรกด้วย แต่ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้คือมันเป็นน้ำผ่านเลยแล้วก็ทีเนี้ยเราทำเป็น เป็นคูน้ำเป็นคูไว้ไงเพื่อไม่ให้ปลามันออกไปจากที่อื่น ดูแล้ว น้ำ ก็เริ่มหลากแล้วนะเริ่มมาถึงแล้ว
อันนี้คือ เขาเริ่มเตือนแล้ว
เริ่มเตือนแล้วสัญญาณเตือนแล้วครับ
สัญญาณเตือนแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าตกหนักติดต่อกันอีก3 วันนี่
เนี่ยเห็นไหมลูกปลา เนี่ย
เอาง่ายเลยว่าถ้าพื้นที่วัฒนาตกหนักติดต่อกันอีก3วันเนี่ย
สไลเดอร์แน่นอนครับ
ก็คือเตรียมตัวไปเลย
ครับสไลเดอร์มาแน่นอน
สไลเดอร์แน่นอน
เดี๋ยวเราจะได้เห็นสไลเดอร์แน่นอนครับ
เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูนะครับ <laughs> แต่ผมลงไปด้วยนะครับ ผมจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ
มา
ครับ
เริ่มเห็นปูแล้ว นี่มีปูแล้ว น้ำก็เริ่มทยอยเข้ามานะ
อันนี้ดักได้ กี่วันนะครับนี่หรือเพิ่งวันนี้เหรอ
เพิ่งดักครับเพิ่งดัก
ก็ได้นะ
ได้
ได้ปูหนึ่งตัว เพราะถือว่า น้ำมันอาจจะยังไม่มาเยอะเนาะปลามันก็ยัง
ใช่ครับ
จริงๆปลามันมีอยู่แหละแต่ว่ามันยังไม่ออกมาหรือเปล่า
ยัง ทีนี้เราจะบอกว่าพิธีที่ว่าเราจะทำไงให้ปลามันอยู่กับเรา เนี่ยเรา
อืม
บอกไปเลย พวกดินพวกอะไรเนี่ย
อืม
ทำเป็นนั้นไว้
อืม
เดี๋ยวเขาจะ แล้วให้มันจะมีร่องน้ำไหม
อืม
ร่องน้ำเข้ามาก็จะมาอย่างนี้
อืม
ก็มาเรื่อยๆเลยเป็นน้ำผ่านน้ำเข้ามาอย่างนี้
อืม อับใหม่โอเคครับไปแล้วครับไปต่อครับ
มีใครรู้บ้างช่วยบอก ตัวกากบาทตรงนี้เป็นตัวอะไร
อ๋อ
ถ้าใครรู้ช่วย มาบอกด้วยนะครับ เป็นตัวกากบาทแล้วก็เชื่อม แต่ไม่รู้มันมีสัญญาณไฟหรือเปล่า
อืม
แต่ตัวควบคุมจะอยู่ตรงนี้
ฝั่งนู้นใช่ไหมครับโอเคครับ
อ๋อมี2ตัว แสดงว่าเขาทำใหม่ตอนที่ว่าเราไม่ได้มาไง
อ่าใช่ใช่
จะเหมือนทำเป็น
ตัวเป็นตัวควบคุมก็อยู่นู้นนะครับ
ตัวชมวิว
ครับ
ในริมรางเลย
ครับ
นี่ครับบรรยากาศ
โอ้น้ำฝายนะครับ พอดีมาที่บริเวณฝายบ้านลำไผ่นะครับตอนนี้น้ำเยอะมากเลยนะครับผม โอเคครับส่องไฟมาหน่อยครับ โอ้น้ำเยอะมากเลยนะครับ
ยอด ปลาเยอะ แดดอย่างนี้รู้เลยปลามาก
ปลาเยอะมาก โอเคครับ